เฮ้ย ปลาไม่กินเบ็ดเลยอ่ะ
ว่างั้นดิ เราไปคลองท้ายหมู่บ้านกันไหม แม่ฉันบอกว่าแถวนั้นปลามันเยอะ แต่ผีมันดุ
จริงดิ งั้นไปกัน
เฮ้ยหยุดก่อน แม่ฉันบอกว่าบ้านหลังนั้นเป็นบ้านผีสิง
จริงดิ
เฮ้ย นั่นบ้านยายสาที่เขาบอกว่าเป็นผีปอบ
จริงดิ งั้นเราไปพิสูจน์กัน
นายจะไปจริงๆเหรอ
ไปกัน นั่นผีปอบยายสากำลังกินไก่อยู่
งั้นเราไปบอกชาวบ้านกัน
ทุกคน ยายสาเป็นปอบ
ฮะ
ฉันเห็นเขากำลังกินไก่ด้วย
อย่างนี้หมู่บ้านเราก็จะตกอยู่ในอันตรายนะสิ
พวกเราไปไล่ยายสาออกจากหมู่บ้านกัน
ไป
ไป ยายสาเป็นปอบ
ออกไป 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 ออกไป
หยุดก่อนทุกคน ฉันคือผู้ทวงความยุติธรรม ทุกคนจะไปกล่าวหาเขาแบบนั้นไม่ได้นะ เพราะเรายังไม่รู้ความจริง
ก็ฉันเห็นเขากินไก่ ขนไก่เต็มไปหมดเลย
นั่นขนไก่ เขาแค่ทำหมอนขาด
ฉันก็เห็นหน้าเขาเป็นผีด้วย
ใช่ ใช่ ใช่
ส่วนหน้ากากนั่นเขาใส่ไว้แค่กันฝุ่น
จริงเหรอ
เขาไม่ใช่ผีอย่างที่ทุกคนคิดนะ ดูสิ ช่วยด้วย